ร้านนี้ขายไม่ได้เลยแยกลูกค้าดีกว่า เลขเข้ามาเลขเข้ามา เลขเข้ามาเลขเข้ามา อีนั่นไงลูกค้า สวัสดีคุณลูกค้าคุณจะเอาอะไร
กระบองเพชรอันเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณแค่อันนี้เหรอ
ใช่
ห้าร้อยบาท
เออเอาอันนึง
เอ้ย อย่า ลาลาลาดีใจเลยได้เงินแถมยังได้ลูกค้าแล้ว เย้ จะเอาอะไรอีกบ้างคะ
มีอะไรมาใหม่บ้างลูกอันไหน new arrival ของหนูอะอันนั้นน่ะเหรอ
อันนี้นิวและอันนี้ก็ เซล
อันไหนเซล
อันนี้
อันเซลนี่จากเท่าไหร่หรือเท่าไหร่เนี่ย ช้างอ่ะ
หนึ่งพันทั้งสองอันลดเหลือเป็นห้าร้อย
ลดเหลือห้าร้อยอ่ะอันไหน
ลดเหลือห้าร้อย
ทั้งสองอันเลย
ทั้งสองอันพัน
ช้างนี่ก็ตัวละพันหนึ่งลดเหลือห้าร้อย
ทั้งสองอันแบบอันนี้แล้วก็อันนั้นด้วย
อ๋อ
แถม
แล้วแล้วไอ้ตัวเอ็มมาใหม่ค่ะห้าพันหนึ่งแต่ไม่ลดใช่ไหมลูกลดไหมไหน new arrival ที่หนูติดป้ายไว้
อันนี้ห้าร้อยแต่ไม่ลด
ห้าร้อยต้องลดอ่ะออกกำลังกายเพราะเอาออกกำลังกาย อ่ะห้าร้อยแต่ไม่ลดไม่ต้องทอนห้าร้อยพอดี
เออ
อ๋อมีสองใบนี่นะเอามา ให้พ่อ
แล้วใครมาอีกอีก
อ่ะอันนั้นนะให้พ่อ
อึ๊บ
มีมีมาใหม่อย่างเดียวเหรอลูก
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ให้พ่อเอาออกกำลังกายก่อน
ช็อกโกแลตกี่บาทจ๊ะ
ช็อกโกแลตเหรอ อันไหนหาไม่เจออ่ะ อัน
นี่นี่นี่เต่า
นี้เหรอ ห้าสิบบาท
อันนึงเอาเอาอันนึง
เย่ อะไรเหรอ ปึ๊บ เย่เอามาเย่ใช่มา
ผีเสื้อนั้นเท่าไหร่ล่ะ
ปีอันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้
สติกเกอร์ด้วย
สติ๊กเกอร์นี่เหรอ
ใช่ สองอย่าง
รวมกันเหรอ
ใช่
เอ่มได้ประมาณสามร้อยบาท
ใช่ตังค์ไม่พอ
เอ้ยลดราคาดีไหมนะแม่แม่มีเงินเพิ่มไหม
มีสองร้อยห้าสิบ
แม่มีแค่นี้เหรอ
ใช่
เอ็มคุณลูกค้ารบกวนคุณไปหาเงินหน่อยได้ไหมครับ คือไปหาเงินเพิ่มได้ไหมครับคุณ
อ๋อไม่ลดให้เหรอ
คุณคุณจะแบบ
เงินเงินหาย
แล้ว
เงินหายครับคุณ
แล้วแก้วอเมซอนนี่เท่าไหร่เนี่ยอเมซอนอะ
อันละห้าสิบครับ
สีส้มอะอะไรของมันแถมมาไม่ใช่เหรอลูก
อะไรครับ
หนูได้แถมมาเอาขายไปละห้าสิบเลย ใช่ไหม
เออหนูไม่ได้ได้แถมซะหน่อย
ไม่ได้แถมมาอ๋อหนูหามาแล้ว
ไม่ใช่หนูหามา
อ๋อหนูหามาแล้วลูกเหรออันละอันละห้าสิบมาห้าสิบก็ห้าสิบ ซื้อไปสะสม
อันละร้อย
อ่ะให้ร้อยหนึ่ง
ตังค์ฉันอยู่ตรงนี้เองหาไม่เจอ
เยอะไปไหม
ก็ต้องทอนสิทอนเท่าไหร่
อุ้ยตังค์ฉันมีเยอะแยะแล้ว
อ่ะห้าสิบ
ทำไมสิทอนห้าสิบให้พ่อ
มั่วเอาอ่ะ
อืมร้อยห้าสิบ
ฉันมีตังค์ซื้อปีกแล้วนะฉันไปหามาแล้ว
จ้ะจ้ะ
ฉันลืมวางไว้อีกที่หนึ่ง
อ่า
สามร้อยบาททอนฉันมาสองร้อยด้วยนะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวนะ เออ หน่อยเท่าไหร่ สามร้อยอยู่ไหนอ่ะ เออ
งั้นฉันให้แบงค์ร้อยก็ได้ สามใบฉันมีแบงค์ย่อยเอาแบงค์ห้าร้อยฉันคืนมาก่อน
ได้
เอ้ยเอาแบงค์ห้าร้อยฉันคืนมาสีม่วง
เนี่ยนะ
ใช่เธอเอาสามร้อยไปแบงค์ร้อยเธอจะได้ไม่ทอน
โอเคโอเคเคมี แล้วก็ใส่
นะฉันเก็บ
โอ้ของขายเยอะแยะเลยลูก
อยาก
ไหนมีอะไรแนะนำบ้างอะลูก
หาขายถึงตอนกลางคืนก็ยังไม่หมดเลย
เหรอ
ที่อาบครีมอาบน้ำขายเท่าไหร่อ่ะเก็บก่อน
อันนี้แหละครับมันนิวเลยนะครับ
เนี่ยนิวอ่ะ
อ่ะเพิ่ง new เหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ new เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ้าว
new ด้วยลดด้วยสองอย่างไงลูกอ่ะ
ใช่
เหลือ
อ๋อทั้ง new ทั้งลดราคาเลยเหรอเอาป้ายมาแปะไหนป้ายอ๋อ
อันนี้มันหนึ่งพันบาทมันก็ลดเหลือห้าร้อยเหมือนเดิมครับ
ไหนชูป้ายพ่อหน่อยเห็นหน่อยเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ
โอ้ผิดด้านครับ
อันนี้ อันนี้ป้าย new อันนี้ป้ายอะไร
เอาเอา
เซล
ป้ายเซลล์ทั้ง new ทั้งเซลล์เลย
กระป๋อง
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เอาน้ำยามาด้วยนะให้ฉันด้วย
ได้ครับ
จะไปอาบน้ำให้ลูก
เอาสองกระปุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับ เยอะจังเลยวันนี้เย้ ว่าแต่จะเอาอะไรมาวางแทนดีนะ
จ้า
เอาสิ่งนี้ดีกว่า
จ้าหนูต้องต้องรอนะเดี๋ยว คนเดินผ่านไปด่านมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็ซื้อเองแหละ นะนะนั่งขายงั้นแหละต้องรอ
มาไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วอันนี้จะทำอะไรดีไปหาน้ำกินดีไหม
จ้า ได้แล้ว
ร้อนดี ดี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 